ริงๆอึดอัดเหมือนมันจะแบบมันจะขาดใจอะเพราะมันหายใจไม่ออกไง เราก็แบบมีความรู้สึกว่า ในวันนี้ ถ้าเราหลับไป ถ้าเราจะต้องเสียชีวิตไป เราพร้อมไหม ที่เรา จะ ไป โดยไม่มีความกังวลใดๆเราพร้อมที่จะไปหรือยังกลับมาถามตัวเองนะคะ คุณซี่ก็ได้คำตอบ เมื่อซี่ได้ นึกถึงสิ่งที่เราไปทำมาวันนี้เมื่อวันนั้นนะบุญทั้งหมดที่เราได้ไปทำในวันนั้นเราทำอย่างเต็มที่และย้อนระลึกถึงบุญที่เราทำที่ผ่านๆมาในอดีต เราก็ทำมาเยอะมาก จนรู้สึกคือเวลาเรานึกถึงบุญทุกคนให้เรานึกเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะเวลาเรานึกถึงสิ่งที่ดีๆที่เราได้ไปทำเราจะเกิดความเป็นไง อิ่มเอมใจปลื้มปิติสุดๆเรานึกถึงบุญบ่อยๆนะคะ พอเรามีความรู้สึกปลื้มปิติอิ่มเอมใจสุดๆเราได้คำตอบแล้ว ถึงคืนนี้เราหลับไป และเราไม่ตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้เช้า จะด้วยสาเหตุใดก็ตาม เราจะไม่เสียใจเราจะไม่กังวลใจ เราจะไม่เสียดายเพราะเราได้ทำ อย่างดีที่สุดแล้วขอให้จิตเราอยู่กับสิ่งที่ดีตลอดเวลา ระลึกถึงบุญตลอดเวลาอย่าไปนึกถึงความกลัว ที่เหมือนตอนแรกที่เรากลัวที่เรารู้สึกอึดอัดหายใจไม่สบาย เราลืมความกลัวตรงนั้นไปเลย มาโฟกัสบุญแล้วก็ลมหายใจเข้า ความกลัวมันหายไปทุกคน เมื่อเรารู้ว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว และทำใจยอมรับได้ถ้าเราจะต้องจากไปจริงๆเพราะเราไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว เราได้ทำดีที่สุดแล้ว มันถึงเวลามันก็ต้องไปใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะไปตอนไหนเราจะได้ตื่นพรุ่งนี้เช้าหรือไม่ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอีกวันได้มีชีวิตอยู่เพื่อ ทำความดีได้อีกหนึ่งวัน